กี่โมงแล้วครับคุณโค้ช
นะ
กี่โมงแล้วครับ
เกือบทุ่มแล้ว
ตอนนี้ก็อีกเกือบ5 นาทีจะทุ่มแล้วก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งจะเคอร์ฟิวนะครับก็เดินออกมาดูบรรยากาศของเมืองกรุงสภาพเบื้องหน้านะครับ จะเห็นว่ามีควันไม่รู้ว่าไหม้มาจากที่ไหน เป็นทางยาว เดินมาตั้งไกลเนี่ยเหนื่อยเนี่ย เดี๋ยวเรียกแท็กซี่กลับนะโค้ชบรรยายข่าวหนะครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับสถานการณ์ตอนนี้คุณคิดว่า ควรจะมีทางแก้ไขปัญหา เพื่อให้บ้านเมืองสงบสุขเหมือนเดิมอีกครั้งได้ยังไงครับ ควรจะทำยังไงดีตอนนี้
เงียบกริบให้มากที่สุด
แล้วมันจะเป็นยังไงครับพอนิ่งก็มันจะเกิดสติว่างั้น
<laughs> เดี๋ยวเมื่
ขอให้เป็นแนวทางหน่อย
อจิตสงบบ้านเมืองก็สงบ
มันคม มันคมอะแจ่มแจ่มแมวลิง <laughs>
Un coccodrillo vedo, un vero alligatore, ti ho detto che l'avevo e l'ha ridato a te, ma i fatti erano chiari.
ก็ต้องขอขอบคุณนายแบบในครั้งนี้ด้วยนะครับ ที่เดินมาเป็นนายแบบให้ผมนะฮะขอบคุณครับโค้ชพร้อมกับแนวคิดดีๆ ที่มีให้กับสถานการณ์บ้านเมือง โอเคครับ โอเค บอกลาท่านผู้ชมหน่อยครับ